แถวที่ 2 มีเอกสิทธิ์นามแสงพาย
ถูกต้อง
ถอดไป 25 ก็เหลือ 25
ถูกต้อง ถ้าจบท้ายสุดล่ะถอดหมดไหม
ไม่ถอดถอดอันเดียว
เอาต่อ
ต่อเรสต่อเรสเอกสิทธิ์ครับอยู่ในกริดที่ 3 ครับ เอกสิทธิ์นามแสงผาแองขึ้น 1 2 3 4 5 และตอนนี้
แล้ว ดับครับไปแล้ว สตาร์ทออกมาแล้วครับ แถวที่ 4 ที่ 5 สตาร์ทมาไม่ดีแต่กลุ่มผู้นำสตาร์ทดีมากครับหมายเลข 24 16 2 94 21 88 ดีมาก
ครับผม
holeshot ได้ดีครับหมายเลข 24 พี่เก๋า
นัสรันยังคงเป็นผู้นำครับตามด้วยเกียรติพันธ์ไผ่เจริญ เดี๋ยวต้องดูฮะว่ากลุ่มหลังอนันทรนะครับจะทำได้ดีแค่ไหนในช่วงออกสตาร์ทในรอบแรก
ขยับกันเข้ามาครับตรงนี้กลุ่มก้อนกลางมา4แถวครับเหมือนที่บอกครับตั้ง4ครับ
เนี่ยครับ5ด้วยครับ
5 เอา5ไปเลย6 ดีกว่าปะ
บางจุดอ่ะ โอ้โห
เอา6แล้วเอา6เอา 6 ให้
5 แล้วจะ 6อีก
6ให้แล้วเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวดูครับกลุ่มนี้
แล้วเรียงเดี๋ยวดูเรียงเข้ามา ทุกอย่างบานออกครับโอ้
โอ้แต่เก่งมากตรงที่ไม่ปะทะกันเลยอ่ะ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา แต่ในรถเนี่ยผมบอกได้เลยลั่นหมวกกันน็อก ถอนหายใจ
ครับ ตอนนี้ อันดับยังชุลมุนอยู่ครับแต่ว่าผู้นำเนี่ยเป็นของนัสลานแน่นอน
แน่นอน
อนิวัฒน์ขึ้นมาอยู่อันดับ2ครับ จากกริดที่4ครับอนิวัฒน์ล้อมหาไทย
ไปดูโค้ง4ครับไปดูเข้าทุกคันครับถ้าท่านผู้ชมมาอยู่ในสนามช้าจะเห็นรถนี่สไลด์ไปเลยนะครับ
ครับ
เข้า T5 ครับมีอะไรไหมมีหมุนไหมมีท้ายสะบัดไหมมีกันนิดหน่อยครับ มีทักทายกันนิดนิดหน่อยหน่อยพี่เก๋า
ครับ
แต่ยังไม่มีอะไรที่หนักหนาครับถือว่าเป็น touch and go สบายๆ
ใช่ครับกลุ่มหลังนี่ผมไม่เห็นรถแข่งเบอร์99แล้วนะเขาไปอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้
กำลังหาอยู่ครับกล้องกำลังหาอยู่99ตอนนี้อยู่เหลี่ยมไหนครับ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวทีมงาน TSS แจ้งความเลยนะครับแจ้งหมายเลข99คนหายนะครับ
ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมง
ไปสพอเลยครับไม่ถึงก็เอาก่อนแล้ว
นี่ครับมาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว 99อยู่นี่อยู่ไหนเนี่ย
มาอยู่กลุ่มกลางแล้วครับ
มาอยู่กลางแล้วเหรอ
กลางแล้วครับ
จากด้านท้ายอะนะ
ใช่ครับ
ทำไมเร็วอย่างนั้น
โอ้โหคือฝีไม้ลายมือของทางด้านอนันทรเนี่ย
ไม่
ดีมากดุดันจริงๆ
เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาต้องดูว่าช้านะครับจะตัววาสนามาหรือเปล่า
มาที่โค้ง12แล้วครับอนันทร วิ่งผ่านหมอกครับ
อู้สวยครับดูก็ตัดลายครับดูครับดูครับแล้วประคองลงมาเร่งก่อนเขาไม่มีปะทะครับแล้วเปิดคันเร่งมาขวามีรถแน่ๆหนึ่งคันโดนขึ้นแล้วครับ แล้วใช้ลมดูด slipstream ผ่านด้านหน้ามาครับโบกมือให้กับพิธีกร2ที
นี่
โบกป่าวะ
ไม่ได้โบก
อ๋อโทษที
โบกมือให้เพื่อนหลบให้หน่อยตอนนี้อนันทรครับจาก
อ๋อ
grid 21 ขึ้นมาอยู่ที่ 12 แล้ว
ครับฮะ
เก็บมาได้ 9 คันรอบแรก
21ขึ้นมา12แล้วถ้าอีก2รอบไม่ขึ้น1เหรอ
มันไม่เหมือนช่วงออกสตาร์ทไงคุณโก้
นี่จะอ้าวหมุนคันหนึ่งบีฟิก
อ้าวหมุน โอ้โหควันออก
หมายเลข25ใครฮะ
25เนี่ยเป็นรถแข่งของ พงธนุคำสายครับ
เป็นช่างของบีฟิก
โอ้โห
บีควิก
แล้วนี่เรียงมาอีกแล้ว5คันกลุ่มนี้ โอ้ ตอนนี้เนี่ย ตำแหน่งผู้นำยังคงเป็นของนัสลันนะครับอนิวัฒน์อันดับ2อันดับที่3เป็นของเอกสิทธิ์นามแสงผาไปดู
ถูกต้อง
replay นิดนึงครับจังหวะเมื่อสักครู่ ไม่มาครับ
ไม่มาครับ replay ไม่มาหลอกครับ OB หลอกเราครับ
ครับ
ไม่เป็นไรท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับดูกลุ่มกลางครับก้อนนี้ครับ ตั้งสองแถวปั๊บออกไปครับสวิป
ตรงนั้นคืออนันทรคุณโก้
มาอย่าง ถูกบีบ
โดนไล่มาเป็นพวนเลยครับประมาณ 7-8 คันด้านหลังเขา
มีทั้ง BO อเมสโอ้โหเบรกลึกกันเขาล้อล็อกฮะ ล้อล็อกนี่ไม่ดีนะครับ เพราะว่ายางมันจะเป็น spot พอเป็น spot เนี่ยเวลาขับทางตรงมันจะสั่น พอมันสั่นเนี่ยมันจะ
ใช่ครับ
control รถยากครับ เราถ้าจับพลัดจับผลูเข้าถูกจังหวะดีๆตรง spot เป็นช่วงทิ้งโค้งพอดีหมุนอีกนะครับ
ถลายแน่นอนครับ 3
เพราะนั้นนักแข่งส่วนใหญ่ไม่อยากเข้าใน spot
ใช่ครับ39ครับกวินครับเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยครับกล้องหาเจอแล้วเบอร์ 99
99 หาเจอครับถอนแจ้งความเลยฮะเจอแล้วครับ99อยู่ที่เท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้
เมื่อสักครู่อยู่12ครับน่า
เดี๋ยวดูรอบนี้เดี๋ยวผ่าน control line ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรามาดูว่าเวลาเท่าไหร่ครับ อยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วอ้าวกลุ่มหลังมีบัง เก๋า
ปลดกันหน่อยหนึ่ง
รุ่นนี้บังอย่างเงี้ยฮะ
บังได้สวปได้หนึ่งครั้ง
โอ้โหรุ่นนี้บังนักเลงมากเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหจิ๊กโก๋มากเลยครับ
อนันทรขึ้นมาอยู่อันดับ8แล้วครับ ผ่านไป2รอบอนันทรที่ออกสตาร์ทจาก grid ที่21ขึ้นมาอยู่ในอันดับ8ครับส่วนผู้นำในภาพครับ นัสลันตามด้วยอนิวัฒน์
มีหลุดไปคันหนึ่งด้านหลังมีหลุดไปคันใครเอ่ยนั่นไง
ผมโอ้ยความ
ใคร 99 อานันทรความครับ
อนันทรครับโอ้โห มุ่งมั่นที่จะขึ้นมาให้ได้ครับแต่ที
ไม่นักแข่งไม่เป็นไรครับนักแข่งไม่เป็นไร่เห็นแล้ว
โค้งหนึ่งครับโอ้ยนี่ธงแดงแน่ๆ โอ้ยอนันทรตั้งเรียนนาฏชัยครับ
โอ้โหผมเห็นเลยครับควันหลัดครับมังสีโสซื้อเกลเราใกล้ครับ
เราไก่เอง
ครับผมถูกต้องดีมากดีเว้นวรรคคำไป
ฮะ
ถือว่าคุณผ่านกองเซนเซอร์ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
โอ
ธงแดงแน่ๆค้รับ
ตอนนี้ขึ้น safety car ครับ
S4 ปลอดภัยครับนักแข่งเดินออกมาจากรถครับ
โอ้อนันทรครับมุ่งมั่นมากๆครับขึ้นมาได้อยู่อันดับ8แต่ โค้งหนึ่งเนี่ยเข้ามาเต็มลายเกินครับแต่เรายังไม่เห็นภาพช้านะ
มีภาพช้าไหมครับผมรอลุ้นทีมช่างภาพของเราครับการถ่ายทอดสดมีบันทึกเก็บไว้ไหมครับ
ตอนนี้ Race Director ไปไงฮะโอ้
มี อ๋อโดนทรายดูดฮะโดนทรายดูด
อ๋อพลิกเอง
โดนทรายดูด
คือเข้ามาเต็มลายแล้ว
overspeed ป่ะ
น่าจะล้อล็อกนะจุดนี้ผมว่าล้อล็อกลากไปเลยคุณโก้ แล้วมันเลี้ยวไม่ได้ไง
ขอดูอีกทีได้ไหม OB มันต้องดูเป็น slow แบบช้าๆ
ครับ นี่ก็พยายามยกรถก่อนครับตอนนี้นักขับทุกการต้องผ่านขับตาม safety car นะครับ โอ้ย ยับเลยฮะ แต่ด้านในปลอดภัยครับ
ตอนนี้อานันทรเดินกลับมาครับใส่ถุงมือเปิดประตูไม่แข่งไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วตกใจผมก็ นึกว่าได้
แต่ มีขึ้นมาบอกว่าอยู่ระหว่างการตัดสินนะครับ
นี่ เขากำลังกอภาพอยู่
ใช่ครับเดี๋ยวรอดูจาก
Incident นะฮะ
ใช่ครับเป็นเลส
Incident อย่างเป็นการตรวจสอบ
ตรวจสอบอยู่ครับหมายเลข
Investigation
59 กับ 99
59 กับ 99 ตรวจสอบอยู่ครับโดยสจวต
ใช่ครับ
นะครับ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะอนันทร เนี่ยครับ onboard ของอนันทร replay จังหวะนี้เข้า turn หนึ่งโอ้ยเข้าไปเสียอาการเดี๋ยวดูมีรถมา เหมือนโดนแซะด้านท้ายนะครับเหมือนโดนแซะด้านท้ายแล้วรถเสียอาการครับต้องแก้ แล้วก็คุมไม่อยู่ครับเนื่องจากรถแข่งในรุ่น SuperEco เนี่ยเป็นรถเล็กแล้วฐานล้อมันค่อนข้างแคบครับ ตีลังกาเลยครับอนันทรแต่ตัวเขาเองก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทีมงาน marshal เข้าไป save ตัวแล้วก็พาออกมาได้อย่างสบายตอนนี้กำลังเคลียร์รถออกจาก บริเวณที่โค้งหนึ่งอยู่ครับบ่อกรวดจุดเกิดเหตุครับ safety car วิ่งนำเป็นรอบที่2ครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยถือเป็น จุดเปลี่ยนของ race ได้เลยนะครับ ต้องดูอีกครั้งหนึ่งในภาพหลายๆมุมครับว่าอนันทรเนี่ย ไปหมุนเองด้วยการที่เข้าไปเร็วเกินไปหรือว่ามีใครสะกิดจากด้านท้ายหรือเปล่า ทำให้เสียอาการแล้วจนต้องแก้แล้วทีนี้ก็เลยคว่ำไปเลยครับ นี่ภาพจาก onboard ที่ทางเจ้าหน้าที่ safety เข้าไปเคลียร์รถครับคุณโก้
ผมไปห้อง control มา
ครับ
ไปคุยกับสจวต
ว่าไงบ้างฮะ
ไม่เจอ
ไม่เจออะไร
สจวตครับ
ขอบคุณครับสจวตไปไหนฮะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปดูช่วงไฮไลท์ของการออกสตาร์ทกันอีกสักรอบหนึ่งฮะ
มีฮะ
มีครับมี ไฮไลท์ช่วงออกสตาร์ท เนี่ยครับ
สตาร์ทดีทุกคนอ่ะ
ใช่ครับออกตัวได้ดีทุกคน ไม่มีปัญหาเลยอ่ะ
ธรรมดารุ่นนี้โค้งหนึ่งเนี่ย หมั่งกันแน่นะฮะ
ใช่ครับแต่ว่านักแข่งเองก็ยังเผื่อเรื่องของ Racing Room ในการเข้าโค้งให้คู่แข่งได้ด้วย ก็เป็นหนึ่งในการพัฒนานะครับของนักแข่งในคลาสนี้
มันต้องอยู่ที่ sportsmanship อ่ะ
ใช่
คือถ้าคุณแข่งรถแล้วคุณ จะเอาแต่ชนะอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่แฟร์ไป
ใช่ครับ บางครั้งก็จำเป็นที่จะต้องยกคันเร่งเพื่อหลบเลี่ยงการปะทะ
ถูก คือการจะเป็นนักแข่งได้เนี่ยหนึ่งต้องมีมารยาทนิดหนึ่ง
ฮะ
การแซงต้องเหลือพื้นที่ให้เพื่อนนะครับคือการแข่งขันน่ะ คุณสักจะแซงทิ่มอย่างเดียวคุณเห็นเขาเป็นปลาดุกปลาช่อนไม่ได้อะ
อืม
คุณต้องมี racing line คุณต้องเข้าให้เป็นจังหวะไหนที่มันเสี่ยง
ครับ ครับ
คือมันแซงได้ทุกที่อะครับ คือถ้าจะเอากันจริงๆเขาว่าแซงกันมันแซงได้ทุกมุมแหละแต่มันอยู่ที่ว่าแซงแล้วเพื่อนที่เราแซงเนี่ย
ใช่ครับ อืม
เขาอันตรายไหม
ถูกต้อง
แล้วมันจะเกิดอันตรายกับตัวเราไหม
ใช่ครับ
คุณไม่ได้แข่งกันแค่นักแข่งมันมีสจวตมันมีเจ้าที่มาแชลมีทุกอย่างอยู่ในสนาม
อืม
มันกระเด็นไปโดนเขาได้อะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการเป็นนักแข่งที่ดีมันเริ่มต้นจากรุ่นนี้แหละ
ใช่ครับเอาละคุณโก้ safety car ปิดไฟบนหลังคาแล้วครับ
ปิดไฟแล้วก็แบตหมดฮะ
ปิดไฟครับ เดี๋ยว safety car จะเข้า
โอ้เดี๋ยว ชงหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
<laughs> ปิดไฟแล้วคุณโก้
ปิดไฟนั่นหมายความว่า safety car จะเข้า pit รอบนี้ครับ
ถูกต้องครับ
การ restart เหมือน Formula One ไหมหรือต้องรอสัญญาณไฟอธิบายหน่อยเก๋า
ก็จะออกสตาร์ทแบบ rolling แถวเดียวครับ rolling แถวเดียวเรียงลำดับ
จังหวะการสตาร์ทอยู่ที่ผู้นำหรืออยู่ที่ธงเขียว
อยู่ที่ผู้นำครับ
จัดทรงได้เลย
ใช่ครับ
ผู้นำต้องเก๋าเกมนะครับ เอา safety car เข้าเป็นผมนะผมจะดึงช้า
อืม
พอกำลังจะเข้า pit ดีผมกดแล้วเนี่ยผมกดใส่เลยผมกดใส่เลย
ชุดออก เนี่ยครับมาแล้ว
แต่สวิฟรู้ทันครับ
สัญญาณเขียวแล้วครับไปแล้วลุยกันต่อครับ restart ครั้งนี้นัสลันพยายามหนีอนุวัฒน์ล้อมหาไทยอยู่อันดับที่3เอกสิทธิ์นามแสงผาตามด้วยวัตตานิรงค์และเกียรติพรไผ่เจริญ
ครับ มีออกไป นอกแทร็กกันเยอะนะครับ
ใช่ครับพอเรียงอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องมาไล่กันใหม่
แต่ก็ยังดีกว่าเมื่อสักครู่
เอาไปอีกแล้วขวางอยู่ที่โค้งหนึ่งครับ
บีควิกอีกแล้วเหรอเนี่ย
25คันเดิมหรือเปล่า26
26 ผัดกันฮะมันเป็นสูตรของทางร้านฮะ
เป็น26ครับ
คุณไม่เข้าใจ
อัธพลครับ
บีควิกเขากำลังจะทดสอบให้คนที่ใช้บริการบีควิกว่าตั้งศูนย์กับเขา
ฮะ
หมุนเนี่ยรถจะอยู่
ครับ
ไม่ถึงกำแพงปลอดภัยเพราะเขาตั้งศูนย์ดียางคุณภาพดี
นั่นเป็นเทคนิคในการที่จะโชว์เคส
หวานเจี๊ยบผมเนี่ยหวานเจี๊ยบ
ครับ1 2 3ครับ24นัสลันอนิวัฒน์ตามด้วยเอกสิทธิ์บี้กันมันมากครับแบ่งกลุ่มชัดเจนแล้วตอนนี้
ฮะ1 2 3น่าสนใจตอนนี้ฮะพี่เก๋า
ครับ ระยะห่าง
4 5 6ก็ดีนะ
7ด้วย กลุ่มนี้5คันครับบี้กันอยู่
ก๊วยเจ๋งครับตอนนี้ สี่แยกรัตนทิเบศส่งกำลังใจเชียร์มาครับทาง Facebook เป็นไดโน่
ครับ
อยู่แถวท่าอิฐ
ท่าอิฐนี่ขึ้นชื่อมาก
อะไรขึ้นฮะ
ก็ขึ้นชื่อแหละ
อะไรคุณก็พูดให้จบคนดูทางบ้านเขาสงสัย
ไม่มีอะไรแล้ว
นะพอจี้ก็ไม่มีอะไร
ก็เรื่องไดโน่นี่แหละครับผม
ไดโน่กล้วยเจ๋งก็ของด
นะ
ี
โอ้ teammate นั้นกลิ้งไปแล้วสำหรับทางด้านนัสลันครับตอนนี้ เหลือเขาเพียงคนเดียวนะครับสำหรับ ทีมแข่งครับหมายเลข24นำ นัสลันโพธิโสโนไทย ตามด้วยนิวัฒน์ล้อมหาไทยและเอกสิทธิ์นามแสงผา กลุ่มนี้ เกียรติพันธ์ แซงผ่านวัตตาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาอยู่อันดับ4ครับคุณโก้
แซงผ่านขึ้นมารอบท่านผู้ชมดูครับพี่โก้กับพี่เก๋าบอกครับรุ่น2รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าสูสีกันทุกโค้งครับ ไม่มีใครยอมใครนะครับนี่โค้งทีหนึ่งยังเปิดกันมา3แถวอะครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยต้องไปโฟกัสอยู่ที่รถแข่งหมายเลข 16 21 รวมไปถึง 95 เรื่องของคะแนนสะสมนะครับ
ฮะ จ้ะ ถูกต้อง คือผมว่าน่าจะได้แล้วอะ
ขนาด
น่าจะได้แล้ว
ใช่ครับขณะที่ผู้นำในตอนนี้หมายเลข 24 นัสลันโพธิโสโนไทยเขามีอยู่แค่ 8 แต้มนะครับถ้าเขาชนะในเลสนี้จะได้อีก 20 ก็เป็น 28 ก็ยังมีลุ้นแหละในพรุ่งนี้อ่ะ
ถูกต้องตอนนี้กลุ่มผู้นำครับอันดับ3เอกสิทธิ์เปิดลายนอกสุดๆเพื่อต้องการ speed ทางตรงครับพี่เก๋า แต่
ยังไม่สามารถ
ไม่ได้ผิดแผน
ขึ้นมา ขนาบข้างได้
แต่ก็ต้องลองครับก็ต้องลองทุกวิถีทางในเมื่อความแรงของรถมันเท่ากัน
ถูกต้องครับ โอ้ เหลือ 4 รอบครับตอนนี้
สี่รอบการแข่งขันเอาไม่เข้าครับเลี้ยวไม่เข้าครับเอาไม่เข้าไปไหนสวิปไปไหน
เป๋ วัตตาเอา อานิวัฒน์โอ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอ้ยู่ยังอยู่ยังอยู่ตกใจ
ย โอ้โห
ตกใจ
โค้ง 5 ครับบานออกไปครับอานิวัฒน์ล้อมหาไทย
โอ้ย มันจะไม่ได้นะครับมันจะแวบแวบหายเลยไม่ได้นะครับ
โอ้โห นี่ยังดีที่สามารถแก้อาการแล้วกลับสู่เรสได้ครับอนิวัฒน์ ตกมาอยู่กลุ่มนี้ครับ จากอันดับ2ลงมาอยู่อันดับ6
ฮะ
คือ
มีข่าวแจ้งขึ้นมาแว่วๆเมื่อกี้
ว่า
เหมือนมีการทำโทษครับเดี๋ยวต้องรอผลจากกรรมการหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
โอ้โห ส่วน 95 ครับดานุวัฒน์วรกิติชัยกลุ่มนี้อยู่อันดับ8นะครับดานุวัฒน์
เราดูอันดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่มันสูสีกันหมดเลยครับ
บี้กันมันมาก
fastest lap ตอนนี้เป็นของหมายเลข 24 ครับ 2 นาที ไม่ใช่2 นาที 8 4 3 3 ครับเอกสิทธิ์เป็นคนได้ครับ2 นาที 8 4 3 3เป็นคนที่ได้ไป
ครับแล้วตอนนี้เอกสิทธิ์ขึ้นมาอยู่อันดับ2นะครับ 95 โดนไดทู
95 โดนโทษฮะ
โอ้ ก็ ขึ้นมาบอกแล้วครับน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้รถแข่งหมายเลข 99 นั้นกลิ้งกันแหละ
เมื่อกี้59 หรือ 95
ขึ้นผิดครับ 59 ไม่มีในสนาม
ถูกต้องเธอไป95ปะทะกับ
ใช่ครับ
99
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น 95 ทำให้ 99 มีปัญหาต้องผ่านการ drive to penalty
โอ้เสียหายเลย
อันดับเสียเยอะครับเหลือ 3 รอบการแข่งขัน
แล้วดานุวัฒน์อยู่อันดับ 4 บนแชมเปี้ยนชิพด้วยนะ
ถูกต้อง
แล้วถ้าออกไปอย่างนี้เนี่ยโอกาสเก็บคะแนนสะสมก็เหนื่อยแล้วครับ
เหนื่อยครับต้องลุ้นพรุ่งนี้ ลุ้นพรุ่งนี้ไม่ว่ากระทะพริกแกงเกลือต้องครบ
ต้องมีแช่งกันบ้างแล้วครับ
แช่งฮะใช่ครับเรามีกองเชียร์กับกองแช่งอันนี้พูดเรื่องจริง การแข่งขันทุกกีฬาครับมีกองเชียร์กับกองแช่งครับ
ใช่ครับ
โอ้ยสวิปตกใจโอ้โหสวิป เปลี่ยนลายครับ โอ้โหเหมือนเมื่อกี้จะออกทางออกพระรามเก้าแล้วเปลี่ยนใจลงดินแดงฮะ
ฮะ
โอ้ตกใจเลยฮะ
คันหลังงงครับจะออกทางออกด่วน
หมายเลข 94 เอาตำแหน่งคืนโอ้ยมีถูกันชนหลัง
เบรกล็อกอีกแล้ว รอบที่แล้วเขาก็บานตรงนี้แหละ
เขาเอาคืนไงเขาเอาคืนได้หนึ่งตำแหน่งแต่ไม่ได้ครับ
อานิวัฒน์
speed เสียในขั้นเข้าโค้งบีโอจากลงโป๊ะใช่ไหม
โอ
เอาโอ้มีตัดนายอะไรกันครับเนี่ย
้ย สัมผัสกันครับเบียดออกไปเลยอ่ะ
โอ้โห เอาน้ำมันหมูทาลื่นปื๊ดเลยเมื่อกี้ หมายเลข21บอกเมื่อกี้นายถูฉันทำไมอ่ะ
อานิวัฒน์กับวัตตาครับโอ้ย
เอาละครับ
คู่นี้ผมว่า
ยาวครับ
ชวนทะเลาะกันจนถึงเลิกเรสนะฮะ
เดี๋ยวดูได้เลยครับไม่จบไม่สิ้นครับ
วัตตาบอกเฮ้ยเมื่อกี้มันคืออะไรฮะ
มันนายทำไม่ถูกนะเนี่ยนายทำแบบเนี้ย ว่าตาบอกโอ้โหนายทำแบบเนี้ยนายไม่ให้เกียรติเลยนายดีนะกระจกข้างละหูหนู
ยังอยู่ครับนี่แล้วเขาพับกระจกข้างทำไมมันลู่กันนะ
ไม่ใช่กระจกซิ่งกระจกซิ่ง
อ๋อ
เอาละดันท้ายครับดันแล้วครับดันแล้วครับพี่เก๋าดันแล้ว
มาครับจะดูด
ดันแล้วดู slipstream
โอ้ยแล้ว
จูงเปลี่ยนลาย
defend ถ้าเปลี่ยนนี้ห้าม swap กลับมาคืนบังอีกแล้วนะ
ไม่ได้นะครับ
อ้าวกลับเข้าลายได้อยู่
อันนี้กลับเข้าลายกลับเข้าลาย
ไม่น่าเกลียดครับ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันค่อยๆคืนแล้วไหลออกไปอย่าหลุดนะหลุดไปหลุดตามถ้าหลุดหลุดหลุดคู่ฮะ
วัด ตอนนี้เข้ามาทำได้ทูแล้วหมายเลข95
ตอนนี้ไดทูไม่สำคัญเท่าคู่นี้ครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับ95ครับดานุวัฒน์วรกิติชัยโดนได้ทูไป กลับมาดู
เอกสิทธิ์เปิดนอกครับ ไม่ได้
จะพยายามจะเอา carry ฮะ
คือต้องทำด้วยวิถีทางก็มันไม่ได้สักทางอ่ะ
ใช่ครับต้องหาวิธีครับ carry speed ดูดมา ดูดเข้าไป
แล้วสไลด์ก็ไม่พลาดด้วยไง
ทางตรงครับ จะ swap มาที่ลายในได้ไหม
ไม่ อันนี้ดูเชื่อผม
ไม่ถึง
เก็บไว้อันนี้เก็บไว้เล่นโค้ง8โค้ง9เดี๋ยวดูผมนี่ทำนายถูก
ครับผม ตอนนี้เหลือ2รอบแล้วครับการแข่งขันในรุ่นนี้
เอาอะไรก็ต้องรีบเอานะ
ใช่ฮะ
คือมาดูลีลาดึงกันไม่ได้ครับ มีอะไรตอนนี้ต้องใส่กันแล้วครับ manager บอกไว้เล่นรอบสุดท้ายมีแต่ในเกมครับรอบสุดท้ายอ่ะ
ครับ
แข่งรถจริงไม่มีมาหวังรอบสุดท้ายครับ
โอ้โหแล้วคนที่เริ่มหลอนตอนนี้คือเกียรติพันธ์ไผ่เจริญนะครับข้างหลังนั้นบูกันมาอนิวัฒน์กับวัตตาครับ
นะฮะ 3 4 5ใช่ไหม3 4 5 6
ใช่ครับ ด้วยกันด้วยครับคันหลังนั้นตามมาอีกจารุวัฒน์ครับ
94ต้องหาทางไปครับอันนี้ว่าถ้าเขาไม่พลาดเนี่ยเขาน่าจะอยู่อันดับ2อะผมว่านะ
ฮะ คือ ไปพลาดเองเบรกลึกแล้วเอาไม่อยู่ครับ
ลึก จะเอา
ก็เลยต้องปล่อยไหลเพื่อรักษาเรสของตัวเองให้ยังอยู่ในการแข่งขันอยู่อ่ะ
แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะหลุดออกไปแล้วยังตีตื้นกลับมาได้อยู่ในอันดับที่4ถือว่ายังทำได้ดี
ใช่ครับ เบรกล็อกตลอดเลยอ่ะอันนี้วัด
2รอบสุดท้ายถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับทีม manager
รอบสุดท้ายแล้วคุณโก้ตอนนี้
สั่งคำสั่งเข้าไปในหูครับ
เอาละครับรอบสุดท้ายของการแข่งขันมาดูว่านัสลันจะปิดเอกสิทธิ์อยู่หรือเปล่าครับบูกันมันมากแล้วตอนนี้อนิวัฒน์แซงผ่านเกียรติพันธ์ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่3แทนที่แล้วครับ
ปาดเข้ามา
ข้างหลังก็ชุลมุนมากโอ้
บีควิกเล่นกันเองครับไม่มีใครเล่นด้วยเล่นกันเองมันสุดครับ
โอ้แล้วบานออกไปอย่างนี้
บายครับเปิดไฟเลี้ยวมารยาทดี
ครับ เปิดไฟฉุกเฉินด้วย
ตอนนี้เปิดกันมั่วซั่วหมดแล้วครับไฟ
ตอนนี้ตื่นเต้นครับมือไม้นี่อยู่ไม่สุขแล้วฮะ
ไปดูผู้นำกันหน่อยไหมผมน่าจะสนุกกว่าครับ
ครับ
เอาละ
มาที่ turn 4ครับผู้นำ
ไม่มีดีกว่านี้แล้วนะ
ใช่
พี่เก๋า
โอกาสนี้มันต้องแซงแล้วครับ อนิวัฒน์ล้อมหาไทยก็ขึ้นมาอยู่อันดับ3
อันนี้ว่าคงประคองที่3ครับพี่เก๋าถ้าเป็นผมคือประคองที่3 ไม่ขยับแล้ว
ใช่ครับ แต่โดนไล่มา3คันด้านหลัง
ต้องปิดให้ได้ครับส่วน 1 2เนี่ย1ระวัง2ให้ดี
ต้องปิดให้อยู่ฮะ ครับ
และเราระวังเอกสิทธิ์ให้ดี อนิวัฒน์ยังต้องคงปิดประตูระวังเกียรติพัฒน์แล้วก็วัตตะด้วย
ใช่ครับ
อันนี้น่าสนใจครับจะปิดประตูได้นานแค่ไหนส่วนใหญ่ปิดเป็นประตูไม้พอโดนน้ำมันพองฮะปวกมันกินแนะนำเป็นประตูเหล็กนะฮะ
ขอบคุณนะลูกน้ำครับ
ครับผม มาด้วยเหรอวะ
<laughs>
มันจะพูดมา
ไปที่โค้ง9และ10แล้วครับ
จะจบการแข่งขันแล้วครับอันดับหนึ่งจะจบกันแค่นี้ใช่หรือไม่ตำแหน่งนี้
โอ้
แบบนี้24 2 16 94 21 23แค่นี้หรือ
โค้งสุดท้ายเอกสิทธิ์จะลองเข้าข้างในลองลึกไหมลึกไหม
ไม่ถึงฮะไม่ถึงถ้าถึงเนี่ยกระเด็นคู่ครับ
โอ้
ไม่ถึงแล้วครับแล้ว ธงตาหมากรุกครับ checkered flag กล้วยเจ๋งได้ไหม กล้วยเจ๋งก็ไม่ทันครับ สวยโอ้มากันเป็นกลุ่มเลยครับ เอาแล้วอาเมส มีบังมีโฉบมีเปลี่ยนไม่ได้
โอ้จบลงไป เรียบร้อยครับ Thailand SuperEco สนามที่3
กลับมาดูกันต่อนะครับณขนาดนี้นะครับนี่คือผลถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเมื่อกี้นี้มันมากนะอยู่ข้างหลังนี้ดูแบบว่าลุ้นมากๆเลย
ใช่ครับน่าเสียดายที่อนันทรนั้นไปพลาดแล้วก็ไปเกี่ยวกับรถแข่งหมายเลข95จารุวัฒน์จนคว่ำไป ไม่จบการแข่งขันนะพี่จอน
คว่ำเลยเหรอโอ้โห
ใช่ครับที่โค้งหนึ่งเลยครับ
เหรอฮะ
ใช่ครับแล้วทางด้านของ รถแข่งหมายเลข95เองก็โดนลงโทษให้เข้ามาทำไดทู และผลการแข่งขันครับหลังจากที่รีสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนัสลันนำม้วนเดียวจบคว้าแชมป์ไปครองครับ
ครับผม
ตามด้วยเอกสิทธิ์นามแสงผาอนิวัฒน์ล้อมหาไทยเกียรติพันธ์ไผ่เจริญและวัตตะอินนรงค์ครับ
นี่ก็คือ5อันดับนะครับที่เมื่อกี้นี้ฟาดฟันกันมันมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะเบสราชบุรีวันนี้อย่างที่บอกก็คือว่าอยู่อันดับหนึ่งยาวๆเลย
ถูกต้องครับ ม้วนเดียวจบแล้วก็ขับได้เหนียวแน่นมากๆจริง
ใช่ครับผม